พาชมสวนผักของต่ายค่ะ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็อีกหนึ่งเดือนนับจากนี้ไป ก็จะย้ายบ้าน ผักงามมากเลย ดูสิคะ งาม ยิ่งได้ฝนเมื่อคืนด้วยเนาะ ยิ่งดูสดชื่นขึ้น อันนี้แมงลักนะคะ ใบใหญ่ค่ะ ไม่ใหญ่เท่านี้เลยค่ะ <laughs> แล้วก็ชะพลู นี่กะเพราก็เริ่มงามแล้วค่ะ นี่กระถินก็หลายปีแล้วค่ะ มุมนี้เช่นเคยอ่ะ ผักบุ้งนา ดอกดอกบัว กุหลาบ นี่ต้นเทียนนะคะ อืม มุมนี้ค่ะ ต้นกล้วย ฝักยาวได้แดดยิ่งงามงาม สองเดือนเองค่ะเนี่ย ดูสิคะ ใบมันเริ่มเลย ดอกทานตะวันค่ะ สวยๆ เริ่มแก่แล้วค่ะ นั่นต้นสูงที่สุด สองเมตรกว่า นี่ข้าวโพดมันจะล้มค่ะ เป็นฝักแล้ว ก็เลยต้องใช้เชือก ล้างไว้ อันนี้กล้วยน้ำว้าตุกกี้ค่ะ ส่วนนี้ก็ โอ้ รู้สึกจะมีแต่อัญชันกลีบซ้อนนะคะเนี่ย ก็มะเขือเทศ มะเขือยาวค่ะ ตรงนี้มะเขือยาว มะเขือยาวก็ติดโรคละ มีทั้งเขียวทั้งม่วง แล้วก็อันนี้แตงกวาค่ะ อันนี้แตงกวาญี่ปุ่น ติดโรคหลายโรคเลย เห็นไหมคะ อร่อยอร่อย นี่ก็พริก พริกแบบไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะ พริกน่าเป็นพริกเกาหลีป่ะมันก็หรือไคเยน นี่ก็ ผัก อีกมุมหนึ่ง อันนี้กองปุ๋ยหมักค่ะ อันนั้นต้นข่าข้างในต้นข่า มะรุมกับมะระนะคะ อันนี้ก็ชะอมค่ะ กินไปหลายรอบแล้วค่ะ สามต้นเรียงกัน แล้วก็ข้างในก็ตำลึงนะคะ ตัดแล้วก็งามค่ะ เอามาไว้หลบแดด มุมนี้ก็ ทั้งบวบทั้งมะระ แล้วก็แตงกวากำลังงามก็ตัดกินยอดไปนะคะเนี่ย มะระเนี่ยแตกมาใหม่ นี่พาให้ดู นี่ชมจันทร์ค่ะ ปลูกไว้หลายที่ จะเป็นดอกละ มุมนี้ อันนี้หัวไชเท้าเกาหลีค่ะ อันนี้ดอกลีกนะคะ มุมนี้ค่ะ นี่ก็ข้าวโพดเหมือนกัน อันนี้ก็แปะตำปึงของพี่ตุ๊กตา อันนี้ที่ครอบอยู่นี่คือกุ้ยช่ายนะคะ ตัดสีเขียวออกแล้วเดี๋ยวครอบ มันจะได้เป็นกุ้ยช่ายขาวค่ะ อันนี้ก็ถั่วแปบม่วง เริ่มเก็บเม็ดพันธุ์แล้วค่ะ มุมนี้ก็ชมจันทร์ก็ได้ดอกมาเก็บแล้วนะคะ เลยละ พริก ดอกฟอร์เก็ตพีน็อต ส่วนตรงนี้คือ ฟักแมวค่ะ มันเลื้อยที่ต้นไม้ ก็เลยไม่รอลูกละ ตัดกินยอดแล้วค่ะ ฟักแมวกับต้นชมจันทร์แล้วก็อัญชันนะคะ เลื้อยเลื้อยขึ้นต้นม่อนนะคะ ต้นหม่อน มุมโน้นบวบค่ะ ไม่แน่ใจบวบงูหรือเปล่า หรือบวบหอม นี่ก็มะละกอ นี่ก็ชมจันทร์อีกมุมหนึ่ง อันนี้สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่งามตัดแจกหลายรอบแล้วค่ะ ลงดินมันยิ่งงามใบเบ้อเริ่มเลย ใบใหญ่มาก นี่ก็อัญชันกลีบซ้อนค่ะ เด็ดดอกไปอยู่ แล้วก็ชมจันทร์นี่ก็เด็ดดอกไป ดอกมันบานนี่ไม่ทันจะเห็นนะคะเนี่ย ร่วงไปแล้ว แล้วก็ถั่วแปบนี่ก็คือ ไม่ใช่ถั่วแปบว่าผิด ถั่วลันเตา นี่มันแถวนี้มันเริ่มร้อนละ ได้กินมาสองเดือนกว่าก็เริ่มไปแล้วค่ะ แล้วก็พริกขี้หนู เห็นไหมคะ แล้วก็นี่โหระพาก็ใบเบ้อเริ่มเลยลงดินไว้ มุมนี้จะเจอแดดแค่ช่วงเช้าแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ โหระพาใบใหญ่เลย อันนี้ตัดมาค่ะกุ้ยช่าย เราเก็บ เราเก็บ เอ่อ อัญชันมา ทั้งแห้งทั้งสดนี่อัญชันนี่สดก็กินอร่อย นี่ก็ชมจันทร์ค่ะ ชมจันทร์นี่เป็นยาระบายต้องเอาเกสรข้างในออกนะคะ ต้องกินแบบดอกอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะอร่อยเขาว่ากัน ก็ครั้งแรกที่ได้กินเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กุ้ยช่ายงามมาก นี่พี่ตุ๊กตาให้มา ผักในกล่องพลาสติกที่ปิดฝาไว้นะคะ เป็นกล่องกรีนเฮาส์น้อยๆ เพาะชำ อันนี้ก็เป็นกิ่งชำ กุหลาบค่ะ อันนี้ก็ผักชีฝรั่ง ตัวนี้มะกรูดนะคะ ที่ชำกิ่งไว้ จากต้นที่มีลูกเมื่อกี้นะคะ มาชำไว้ เริ่มแตกใบใหม่ละ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แตกใบใหม่ละ ชำด้วยวิธีพริกแก้วนะคะ ก็ผักชีฝรั่งค่ะ มันชอบร้อนๆ ชื้นๆ งามมาก อันนี้ตอนแรกมันเป็นกออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แยก มันก็เริ่มโตละ กล่องนี้ก็ปิดฝานะคะ ถ้าถ้าวันไหนร้อนมากๆก็จะเผยอนิดนึง ทำทีก็เยอะๆเลยค่ะ อืม ปิดฝา เนี่ยค่ะ กล่องแบบนี้ไม่ต้องเจาะรูนะคะ บางคนก็ใช้เป็น อ่า ปลูกในกระถางแบบนี้ แล้วก็ หาถุงครอบนะคะ แล้วแต่สะดวก แต่ของต่ายพอดีได้มาจากสามีก็เลยเอามาใช้งาน สะดวกมากเลยค่ะ เพาะผักเพาะอะไรงามดี ลองดูนะคะ มามุม พืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ก็ อันนี้กระบองเพชร ขวามือกระบองเพชร ตรงกลางก็แก้วมังกรค่ะ ซ้ายมือกระบองเพชรอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีมะเขือ มะเขือมันของน้องเจนนะ เขือเปราะ มะเขือไข่เต่าเขียว อันนี้ก็โหระพาใบเริ่มอีกแล้ว <laughs> ลงดิน ลงดินแล้วมันใบมันใหญ่ใหญ่เนาะ นี่ปักชำนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตมิ้นท์ ลามาจากเพื่อนบ้านคนเวียดนามค่ะ นี่ก็ข้าวตองกับช็อกโกแลตมิ้นท์เหมือนกัน งามมาก แล้วก็มีมะละกอนะคะ แล้วก็พลูด่าง พอกลับมาที่มุมสุดท้ายของบ้านนะคะ นี่ค่ะ มุมสวนผักอีกมุมหนึ่ง อันนี้เป็นมุมมะกรูด ส้มทั้งหลาย อันนี้ผักบุ้งจีนที่อายุปีกว่าแล้วค่ะ ปีละ เราปลูกในกล่องเนี่ยมาปีละ เนี่ยค่ะ ปลูกในกล่องนี้ไม่เจาะรูนะคะ แค่มีน้ำขังนิดๆ มันจะได้งาม ใบมันเริ่มเห็นไหม เพราะมันชอบแดด ชอบน้ำ ให้มันน้ำขังนิดๆมันชอบ เพราะมันดูดน้ำเก่งมาก นี่กลับมาใหญ่เพราะอากาศร้อน แล้วก็มีแห้ว อันนี้แห้วค่ะ อันนี้ก็มะกรูดต้นของพี่ปามาเลี้ยงให้ แล้วก็มีกะเพราน้องเอให้มา พริกกล้าพริก อันนี้ก็มะกรูดที่ซื้อจาก เจ อาร์ เอ็น ค่ะ ลูกกำลังโตค่ะ หลายลูกละ ลูกมะกรูดเนาะ แล้วก็โหระพากับผักหวาน แล้วก็สะเดาก็จาก เจ อาร์ เอ็น ก็กิ่งโหระพาปักชำ แล้วก็ย่านางจาก เจ อาร์ เอ็น นะรีบตัดใบออกไปค่ะ ตัดตัดใบออกให้มันหมด เพราะมันเริ่มแก่แล้ว แต่เขาก็มีใบใบใหม่ แตก เริ่มแตกใบใหม่ละ แล้วก็มี อันนี้บอระเพ็ดค่ะ นี่ก็ส้มนะคะ ส้ม ส้มมะนาว อะไรอย่างเงี้ย อายุน่าจะปีกว่าจะสองปีแล้วค่ะ รอลงดินบ้านใหม่เดือนหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะสวนผักของตาทั้งหมดที่เตรียมขนไปอยู่บ้านใหม่คราวนี้จะได้เอาลงดิน ได้เอาลงดินสักทีนะคะ นี่ให้ดูรอบๆอีกที เนี่ยปลูกแอบๆหลบๆตามมุมก็เอานะคะ เนี่ยทั้งหมดแต่มีรอบบ้าน แล้วก็นี่ก็กองฟักแม้วที่ดึงมาจากต้นหม่อนเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยพื้นที่น้อยไม่มีปัญหาค่ะ อาศัย เอาเม็ดจิ้มไปตามดินแล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะลูกอีกเดือนหนึ่ง สุขสันต์วัน Memorial Day นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นวันจันทร์จะเป็นวันหยุดที่อเมริกานะคะ Memorial Day ก็เป็นวันหยุดยาวค่ะ มีความสุขกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ